ครับผม สวัสดีครับ แหม เสียงจะหล่อไปไหนเนี่ย <coughs> พอดีเจ็บคอครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบแอคเสียงหล่ออะไรมากนะครับ ก็ สวัสดีครับผม ผมเอิ้นสำปะหลังนะครับ ก็ วันนี้จะพาพี่น้องนะครับ มาดูต้นไม้นะครับ ที่ล้มจากการเกิดพายุฤดูร้อนนะครับผม วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีต้นไม้ที่กิ่งหักอย่างต้นสะเดา ต้นขี้เหล็ก ต้น อะไรนะ มะขามเทศนะครับผม ก็เราก็ทำการตัดนะครับ ไปเป็น ไม้ฟืนที่จะนำไปขายนะครับ ให้เกิดรายได้นะครับ ดีกว่าเราตัดแล้วก็เอาไปเผาทิ้งเนาะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ แถมเป็นมลพิษ เราก็เอาตรงนี้นะครับ ที่จะมา ทำรายได้นะครับ ให้กับครอบครัวของเรานะครับผม ก็สำหรับใครที่สงสัยว่าตัดไม้ฟืนเนี่ยตัดยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม้ฟืนตัด แค่หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรก็พอละ นะครับ ก็ถ้าถาม ถ้าถามเจ้าของโรงบดนะครับ ผมก็ไปถามเขามาแล้วนะครับ อันที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือหนึ่งเมตรนะครับ ถ้ายาวกว่านั้นนิดๆหน่อยๆก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกเนาะ นะครับ บางทีผมเห็นที่เขาคีบเอาไปใส่ ที่บดนะ ก็มียาวนะครับ แต่อันที่มันยาวประมาณเมตรห้าสิบเนี่ย มันเป็นไม้ที่แบบ กิ่งเล็กนะครับ มันไม่ได้ใหญ่เท่าแบบว่า เท่าแบบว่า น่อง เอ่อ ไม่ดิ ต้นขาเราอย่างเงี้ย มันก็เป็นไม้แบบเล็กๆเท่าแขนเราเนาะ ที่มัน ที่มันยาวประมาณเมตรห้าสิบอะไรเงี้ย ไอ้นั้นก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะ อย่างนี้ก็ มีแต่ ต้นสะเดาที่มัน ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หนักนะครับ เราก็ทำการกลิ้ง ไปครับ ให้มันอยู่ในเชือกนะครับ แล้วเราก็จับเชือกมัดปุ๊บ อ่ะ ตะเกาะใส่เคน ตะเกาะไม่ได้ อ่ะ เดินไปที่จะ อ่า โหลดเคนให้มันลงมาต่ำๆหน่อยนะครับ เสียงผมอาจจะ <coughs> ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเป็นหวัดอยู่ตอนนี้ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับเขาทางกรมป่าไม้นะครับได้ทำการปลดจากไม้หวงห้ามนะครับที่จะสามารถให้เจ้าของนานะครับเจ้าของที่ดินนะครับทำการตัดได้โดยไม่ต้องอนุญาตนะครับผม <coughs> ซึ่ง อยู่ในรายชื่อไม้หวงห้ามประเภทกนะครับผม ในตอนนั้นนะครับก็จะมีการปลด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชนิดนะครับที่สามารถอนุญาตให้เอกชนนะครับที่ทำการปลูกและทำการตัดได้นะครับ หนึ่งใน หนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชนิดเนี่ยก็มี สะเดาอยู่ในนั้นนะครับผม
ตอนนี้เราจะทำการ เอาไม้มาลงนะครับทำการชั่งเรียบร้อยแล้ว พอดีตอนชั่งไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามีรถต่อคิวอยู่เราก็เลย ต้องรีบออกมานะครับ เพราะผมมาคนเดียวนะ มาคนเดียวก็ จะยุ่งยากหน่อย นะครับทางนี้จะเป็นไม้ยูไม้ยูคานะครับตรงนี้ไม้ยูคา ตรงที่นั่นนะครับรถไถพ่วงกำลังถอยเป็นไม้ฟืนนะครับเราจะเอาไม้ฟืนไปลงตรงนั้น ครับผมและตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะเอาไม้มาลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ตอนนี้ครับ แล้วก็ทำการ เอาไม้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ยังจะมีเหลือไม้บ้าง เหลือท่อนหนึ่ง ทำไงถึงจะลงได้ เหลือท่อนหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวดำลงนะครับ ดำลงเสร็จแล้วก็ค่อยขึ้นไปเอาไม้ลงมานะครับ โอเคไปไปดูตอนช่างออก ในช่วงนี้ก็จะเป็นราคานี้นะครับ หกตันละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ในปีเอ่อในวันที่ อืม ในวันที่เขาวะ วันที่เขาอยู่ไหนวะ เอ้า ไม่มีวันที่ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม โอเคครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย มืดตึ๊บ <laughs>